สวัสดีด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM สำหรับแฟนๆ Star Wars หลายท่านก็คงจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยเกมอย่าง Star Wars Jedi Survivor เกมที่เป็นภาคต่อจากแฟรนไชส์ Star Wars Jedi อยู่บ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมฮะ และแน่นอนว่าผมก็เป็นหนึ่งใน fanboy ที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเล่นเกมนี้เช่นกันนะฮะ แล้วผมก็จะมีรีวิวให้แน่นอนครับสำหรับเกมนี้ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องรอก่อนฮะกว่าเกมนี้จะออก วันนี้ผมก็เลยจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับประวัติของตัวละครเอกในเกมนี้ที่มีชื่อว่า Cal Kestis กัน ว่าเขามีที่มาเป็นอย่างไรนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา XOLUM ด้วยนะฮะ Cal Kestis นะฮะเป็นเจไดพลวันที่อยู่ในช่วงสงครามโคลน ซึ่งได้รับการฝึกฝนภายใต้อาจารย์เจไดจาโรทาเปานะฮะ อยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่คลาวและอาจารย์ของเขาได้ปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จ พวกเขาก็เตรียมตัวออกเดินทางตามปกติ ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่พาลพาทีนได้ก่อกบฏริเริ่ม Order หกสิบหก โดยโปรแกรมเอาไว้ให้เหล่าทหารโคลนนั้นต่อต้านเจได จาโรทาปาวเขาจึงสัมผัสได้ถึงการทรยศของทหารของเขา จึงเข้าต่อสู้กับเหล่าทหารของตนเอง เพื่อปกป้องลูกศิษย์คลาว และต่อมาทั้งคู่ก็ได้ทำการหลบหนีออกมา ในขณะนั้นคลาวได้ทำ lightsaber ของตัวเองหล่น และผู้เป็นอาจารย์ก็พลาดท่าถูกทหารคนหนึ่งยิงเข้า ก่อนที่ทาเปาจะหมดลมหายใจ เขาได้บอกกับคลาวผู้เป็นลูกศิษย์ว่าจงยึดมั่นในอุดมการณ์ของเจได ก่อนที่เขานั้นจะเสียชีวิตไปในเวลาต่อมา และคลาวก็ได้เก็บ lightsaber ของผู้เป็นอาจารย์อย่างทาเปาไว้กับตัว ห้าปีให้หลังคลาวได้ซ่อนตัวอยู่บนดาวบัคคา โดยทำงานเป็นหัวเรือของสแคปเปอร์กิลแบบสามัญชนคนธรรมดา แต่เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่มาวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุกับเพื่อนของเขา จนจำเป็นให้คลาวต้องใช้พลังฟอร์สเพื่อช่วยเพื่อนโดยไม่ได้ตั้งใจ
You okay, bro? Uh, I'm all right.
และแล้วเรื่องนี้ก็ไปถึงหูของ Inquisitor ทำให้พวกนั้นโผล่มาเพื่อสืบหาต้นตอของเจไดที่ใช้พลังฟอร์ส โดยเรียกให้พวกของคลาวออกมาเข้าแถวเพื่อที่จะสืบหาตัวเจได และขู่ให้พวกเขายอมจำนนก่อนที่เพื่อนของคลาวที่เขาได้ช่วยเอาไว้ จะก้าวออกไปข้างหน้าและพูดจาท้าทายเหล่า Inquisitor และยังพาดพิงเกี่ยวกับระบบการปกครองของ Empire ที่เขาทำไปนั้นก็เพื่อที่จะปกป้องคลาว ก่อนที่เขาจะโดน Inquisitor คนหนึ่งสังหารลงทำให้คลาวทนไม่ไหวจนต้องเผยตัวว่าเป็นเจได ทำให้เกิดการไล่ล่ากันจนชุลมุนวุ่นวาย แต่ก็ยังโชคดีที่ยังได้เซียเจนดาและกริสดิสตัสเข้ามาช่วยไว้จนรอดมาได้ และต่อมาเขาก็ได้เจอกับหุ่นคู่ใจอย่าง บี ดี วัน บนดาวโบกาโน ซึ่งได้แสดงข้อความในอดีตของอาจารย์เจได อิโนคอนโดวา ซึ่งเป็นอดีตอาจารย์ของเซียนั่นเองฮะ และนั่นก็คือประวัติที่มาของคาลแคสติสนะฮะ ก็เอาเป็นว่าผมจะไม่ลงลึกไปมากกว่านี้แล้วกันนะฮะ เนื้อหาผมอยากให้ไปลองเล่นในภาค Star Wars Jedi Fallen Order มากกว่านะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil เนื้อหาจนมากเกินไป เอาเป็นว่าต่อจากนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เกี่ยวกับตัวคลาวกันหน่อยดีกว่านะฮะ เริ่มจากอาวุธคู่กายของเจไดอย่างดาบ lightsaber กันเลยดีกว่าฮะ เป็นที่รู้กันดีว่า lightsaber ที่คลาวใช้นั้นไม่ใช่ของตนตั้งแต่แรก แต่เป็นของชาปาวผู้เป็นอาจารย์นั่นเองฮะ โดยเขาได้รับมันมาจากอาจารย์ก่อนที่อาจารย์เขาจะตายแล้วก็เอาไว้ใช้แทนดาบ lightsaber ที่เขาทำหล่นไปนั่นเองฮะ และมันยังถือว่าเป็นของดูต่างหน้าของอาจารย์ของเขาอีกด้วยนะฮะ โดย lightsaber ที่คลาวใช้ในปัจจุบันนะฮะจะเป็นประเภทของ Double Blade Lightsaber ที่มีลำแสงออกสองด้านนะฮะ ในช่วงแรกที่เห็นว่าดาบ lightsaber ของคลาวมีแสงออกด้านเดียวเหมือนกับ Standard Lightsaber นั้น มันเป็นเพราะตัวดาบได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ของอาจารย์ในช่วงเริ่มแรกนั่นเองฮะ แต่ต่อมาในภายหลังคลาวก็ได้ซ่อมมันจนกลับมาใช้งานได้ตามปกติฮะ และคลาวยังมีจุดเชื่อมโยงเล็กๆ ที่หลายคนจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวละคร จากจักรวาลภาพยนตร์อย่างเร ตัวละครเอกจากภาค เจ็ด ถึงภาค เก้า ด้วยนะฮะ โดยหนังสือ Star Wars Book ได้เปิดเผยว่าเรนั้นมีพลัง Force พิเศษที่มีชื่อว่า Psychometric อยู่ภายในตัว เช่นเดียวกับคลาวที่มีพลัง Force พิเศษนี้ด้วยเช่นกัน โดยพลัง Force Psychometric นี้ทำให้พวกเขาสัมผัสได้ถึงเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีตที่เกิดขึ้นกับวัตถุต่างๆ เหล่านั้นได้
Whoever lived here used this room for storage. They kept food and supplies.
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะฮะ ประวัติของคาลแคสติส สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม